มิเกล อาเตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลยอมรับว่าตลาดซื้อขายนักเตะในเดือนมกราคม เป็นช่วงเวลาที่มีความยากลำบาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องการเสริมทัพผู้เล่นแนวรุกที่สามารถสร้างผลกระทบทันที อย่างไรก็ตามเขาเชื่อว่าทีมปัจจุบันของเขามีศักยภาพเพียงพอที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ แม้ว่าจะไม่ได้เสริมกองหน้าคนใหม่ก็ตาม อาร์เซนอลเผชิญกับปัญหาใหญ่ หลังจากบูกาโยซาก้าได้รับบาดเจ็บที่เอ็นร้อยหวายระหว่างเกมพบกับคริสตัลพาเลซ ซาก้าซึ่งเป็นผู้เล่นคนสำคัญในแนวรุกต้องพักรักษาตัวประมาณ สอง เดือน ส่งผลให้อาร์เซนอลต้องประเมินตัวเลือกในแนวรุกของทีมใหม่ โดยในตอนนี้ตัวเลือกหลักประกอบด้วย กาเบรียล มาติเนลลี่ เลอันโดร ทรอสซา และกาเบรียล เคซุส แม้ว่าอาร์เตต้ายอมรับว่าการเสริมทีมจะช่วยเพิ่มศักยภาพ แต่เขาก็ย้ำว่าจำนวนประตูที่ทีมของเขาทำได้ในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็มากพอที่ทีมของเขาจะคว้าแชมป์ได้ โดยอาร์เซนอลยิงได้ถึง หนึ่งร้อยสิบสี่ ประตูในทุกรายการ โดยยิงไปถึง แปดสิบเก้า ประตูในพรีเมียร์ลีก ซึ่งเป็นสถิติที่ดีที่สุดของสโมสรในรอบ หกสิบ ปี อาร์เตต้าชี้ว่าตลาดเดือนมกราคมมีข้อจำกัดมากกว่าตลาดในช่วงซัมเมอร์ โดยเฉพาะในด้านตัวเลือกผู้เล่นและราคาที่มักสูงกว่าปกติ อย่างไรก็ตาม หากมีผู้เล่นที่เหมาะสมและสามารถจ่ายไหว สโมสรก็พร้อมเปิดรับความเป็นไปได้นั้น เช่นเดียวกับในอดีตที่ผ่านมาอาร์เซนอลประสบความสำเร็จ จากการเซ็นสัญญาจอร์จินโญ่และเลอันโดร ทรอสซาร์ซึ่งพิสูจน์แล้วว่าเป็นการเสริมทีมที่คุ้มค่า โดยอาร์เตต้ากล่าวว่า การเซ็นสัญญากับใครสักคน มันไม่เพียงพอที่จะการันตีความสำเร็จ เพราะต้องดูด้วยว่านักเตะคนนั้นสามารถทำประตูและสร้างผลกระทบได้ทันทีหรือไม่ เราจะไม่ตื่นตระหนก แต่จะพิจารณาเฉพาะผู้เล่นที่เหมาะสมจริงๆ อาร์เตต้ามั่นใจว่าผู้เล่นที่มีอยู่สามารถตอบสนองความต้องการได้ โดยเฉพาะผู้เล่นอย่างมาติเนลลี่ ทรอสซา และกาเบรียล เคซุส ที่แสดงผลงานที่ดีในช่วงที่ซาก้าไม่สามารถลงสนามได้ หากไม่มีการเซ็นสัญญานักเตะใหม่ได้ในเดือนมกราคม อาร์เซนอลก็ยังมีผู้เล่นดาวรุ่งอีกหลายคนที่พร้อมให้อาร์เตต้าเลือกใช้งาน การเสริมตัวผู้เล่นในเดือนมกราคม จึงไม่ใช่เรื่องเร่งด่วนที่ทีมของอาร์เตต้าต้องทำ แม้จะเผชิญกับปัญหาอาการบาดเจ็บของผู้เล่นภายในทีม แต่อาร์เตต้าก็มีความเชื่อมั่นในศักยภาพของทีมปัจจุบัน และมุ่งมั่นที่จะใช้ทรัพยากรที่มีอย่างเต็มประสิทธิภาพ โดยเน้นการตัดสินใจที่รอบคอบและไม่เร่งรีบในการเสริมทัพ เพื่อรักษาสมดุลของทีม เพื่อไปให้ถึงเป้าหมายในการคว้าแชมป์ฤดูกาลนี้